ครอบครัวคือบ้านเกิดเริ่มแรกชั่วนิรันดร์ของมนุษย์ ครอบครัวคือดินแดนที่ดีเลิศ และทำแล้วทำไมมันถึงดีเลิศ เพราะบ้านคือดินแดนที่มีพ่อแม่ พ่อและแม่อยู่ มันดีก็เพราะว่าที่นั่นมีพี่ชายและพี่สาวอยู่ มันดีก็เพราะว่าที่นั่นมีน้องชายและน้องสาวอยู่ และมันดีก็เพราะว่าที่นั่นมีพวกญาติญาติอยู่ด้วย ด้วยเหตุนี้ ขึ้นชื่อว่ามนุษย์แล้ว ไม่ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครทุกคนต่างมีหัวใจที่คิดถึงแผ่นดินบ้านเกิดเริ่มแรก หรือภูมิ หรือมาตุภูมิ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครทุกคนต่างคิดถึงบ้านเกิดมากกว่าประเทศ แม้จะมีชีวิตอยู่ในเกาหลี แต่คุณกลับคิดถึงบ้านเกิดต่อให้คุณรักเกาหลี อยากมีชีวิตอยู่ในเกาหลีแต่และแม้คุณจะใช้ชีวิตอยู่ในเกาหลี แต่ดินแดนที่คุณคร่ำครวญหานั้นอยู่ที่ใดดินแดนนั้นก็คือบ้านเกิด